ทั้งวันทั้งวัน
ก็แปลว่าเราไม่ได้โฆษณาถ้าโฆษณาคนมากกว่านี้
โอ้โหไม่ต้องโฆษณาหรอกครับ
ไม่ต้อง
ของเราดีเดี๋ยวมาเอง
ใช่
จริง
ก็แปลว่า
จริง
ไม่เคยโฆษณาเลยสักปี
แต่ แต่ผมก็รู้จักทุเรียนอุทัยครั้งแรกก็คุณลุงเลยนะ
ครับ
ลุงเลยแล้วก็มากินครั้งแรกก็โป๊ะเลย
อ่า
เพราะว่าวันที่กินครั้งแรกมีแต่เนื้อไม่มีไม่มีเม็ดเลยเม็ดนิดเดียวที่ลุงบอกว่ามันต้องแก่ใช่ไหม
ครับ
มันต้องแก่
ถ้าถ้าเราทำไม่ดีนะ คนกินเที่ยวเดียวเลิกเลย
ใช่คุณลุงเพราะว่ามันไม่ได้มีเราคนเดียวไง
ใช่
ใช่ป่ะ
แล้วก็ไอเราไม่ได้อวดอ้างหรอก
ครับ
ทำไมคนถึงติด
ของเรานั่งโต๊ะตรงนี้นะ
เพราะเราต้องปล่อยแก่จัด
ต้องแก่ที่ลุงบอกผมต้องแก่
เราต้องแก่
ต้องแก่เท่านั้น
มาดูเนื้อกันเถอะ
ทุเรียนแก่
ก็แปลว่าเราไม่ไม่เอาสุ่มสี่สุ่มห้าทำไม่ดีก็คือไปทั้งลูกเนี่ยออก
อืม
ออกถ้าเป็นอ่อนเอามาคืนได้
คือเลย
คืนได้เลย
อืม
ลูกนี้กิโลกิโล
และนี่และนี่มีโครงการจะทำแบบออกทั้งปีมีไหมเป็นเป็นไปได้ไหมไม่ได้
ทำได้ แต่เราจะได้นะ
อืม
เอามาดูเนื้อกันนี่พี่แดง
มันมันก็ไม่สมบูรณ์
ใช่ครับมันต้องหน้าของมัน